โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเกมอะไรไม่รู้นะเป็นเกมผีนะใน Steam นะ
อุ้ยอ้วน
<laughs> เหมือน
อ้วน
แม่มึงอะเอ้ยวันนี้ขอดูหน้าตาหน่อยขอดูหน้าตาหน่อย โอ้โหไอ้แก่
อะไรอะยืนตรงๆครับยืนตรง
โอเคครับยืนตรงๆ โอ <laughs> เค
ๆก้มหน้าทำไมมึงจะยืนก้ม
โอเคเดี๋ยวผมก็ขออธิบายเกมนี้กันนะเป็นเกมเกี่ยวกับเกมผีนะไม่รู้ว่าเกมมันเป็นเล่นแนวไหนนะก็คือแบบให้เราเก็บตุ๊กตามาแล้วก็เป็นผีเด็กแว้นนะแบบมันจะเป็นผีเบิ้ลเครื่องอ่ะแบบสมมติถ้าผีมามันก็จะแบนแบนแบนบูนบูนบูนอะไร
ยืนตรงๆเหมือนลิงเลยไอตัวเนี้ย
โอเคเอาจ้ามันนะแต่เราไปเล่นกันเลยเหรอปะเฮ้ยนำไปนำเฮ้ยแป๊บนึง เสียงแม่งโคตรดังเลย
สบายแล้วเพราะว่าพี่โหด
ไปไป
น้องไม่เดินไหนอีกอ่ะไอลิง
เอ้าอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยไป
แล้วตัวพี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตัวมึงโคตรเล็กเลย เฮ้ยไปเฮ้ยไป
ไม่เล็กหรอก
เราก็จะรับบทเป็นชายดูดซ่วมนะผมมาดูดซ่วมที่บ้านร้างนะเอ้ยไม่ใช่ นะครับ
บ้าใครมันจะมาใช้บ้านหลังนี้วะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไป ลงหลุมนะครับลงห้องใต้ดินเพื่อไปจัดการไอ้ผีหน้าโง่ไอ้ผีเด็กแว้นกันเลยครับ
An entrance into the basement.
เดี๋ยวผมเล่นจะดูนะว่าผีเด็กแว้น
เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมไม่ใช่ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นอะ ไหนว่าผีเด็กแว้นอยู่ไหนเดี๋ยวกูจัดการเองบอกเลย
ก็จัดการได้หมดนะครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนผีเด็กแว้น เฮ้ยตุ๊กตา
ไม่เห็นมีเลย
สวยสวยสวยไม่กลัวหรอกบอกเลยแค่ผีเด็กแว้น
หน่อย เห็นพี่ไม่กลัวกัน
เฮ้ยอะไรเฮ้ย ผี เอาไปเอาไปนี่ครับตุ๊กตาผี เราให้ผีไปละแล้วเราก็รีบหนีเลยรีบหนีเลยไปไปไป
อ๋อต้องรีบหนีเอาผีดักอยู่เนี่ยช่วยด้วย
ไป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 เอ้ย
ช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่
อ้าวผีอยู่ไหนอะ เฮ้ยไปไปไปเราไปดูส้วมต่ออ้าวชิบหายทางตัน
อืมเห็นว่า
เฮ้ยผีอยู่นี่
ไปแล้วผีไม่ให้ออกอะทำไมวะ
เฮ้ยกูให้ตุ๊กตาไปแล้วเอ้ยมึงก็หลบไปดิเด็กเวนเฮ้ยอย่าไปเขย่ามันนะอย่าไปเขย่ามันนะ มึงอย่าไปเขย่ามันนะ เฮ้ยมันตามกูอะ เฮ้ยกูได้กู ชิบหายแล้ว
ผีมันจะลากผีมาทำไม
ไปดีรีบออกดีเฮ้ยมึงรออะไรล่ะ
เราค่อยไปเอากูด้วยเรากูด้วยมันอยู่ไหนเนี่ย
ว้า กูอยู่ห้องเดิม อ๋อเนี่ยเจอเฮ้ยเจอกุญแจเจอกุญแจ ไปไปไป
ไหนไหนไหน
ไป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 ขึ้นอีกชั้นหนึ่งขึ้นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาขึ้นมา เออ เออ เฮ้ยชั้นนี้มีอะไรไหมน่ะดูดิเช็ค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 
แล้ว
ว่า
มันอยู่ไหนเนี่ย
เช็คดิเช็คดิว่ามีอะไรบ้างเช็คดิเช็คดิ
อุ้ยทางตันนี่อยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงเจอเฮ้ย โอ้มีเด็กหัวเราะด้วย มาตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิเอ้า
ตรงไหนไม่เห็น
แม่งมีเด็กหัวเราะวะโคตรกวนส้นตีนอ่ะ กูอยู่ห้องใต้หลังคาเนี่ย นี่ตรงไหนวะ
ไหนอ่ะไม่มีเลย
เด็กแม่งหัวเราะ เด็กแม่งหัว
ไหนไม่มี
เด็กแม่งหัวเราะเนี่ย
ไม่มีครับไม่เห็นมีครับเด็กหัวเราะอะไร ใครมันเปิดประตูอะไรวะ
เด็ก
มันปัญญาอ่อนหรือเปล่า
แม่งหัวเราะกูอย่างชอบเลยอะ ไปตรงนี้ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อมันเป็นคล้ายๆกับห้องใต้หลังคา
เอาไม้มา
เราต้องเก็บตุ๊กตาไปเผานะเอาจริงๆอะ ลงมาลงมา
อืม
อุ้ยมานี่มานี่มานี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นผมแบบ
เราต้องเก็บตุ๊กตาไปเผาแล้วเราต้องเอาไม้เอ้ยเราต้องไปชั้นล่างนี่เพื่อไปเตาเอาเตาเผาอะ เฮ้ย ใครมันหัวเราะ อุ้ย
ไม่เห็นมีใครหัวเราะเลยโอ้โหแล้วดูบ้านมัน
บ้านหลังโคตรใหญ่อะ
ไอ้นัทอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นละ
นี่กูมารับดูดซ่วมจริงปะเนี่ยเฮ้ย มึงให้กูมารับดูดซ่วมปะเนี่ยฮัลโหล
ไม่งคนในบ้านไม่มีใครเลย
อุ้ย
ต้องเข้าจากทาง
มานี่มานี่มานี่ตามมา
โอ้เด็กหัวเราะเหมือนบาร์บี้เลยว่ะ
<laughs> กูบอกแล้วมีเด็กหัวเราะ เฮ้ยเรามาถูกทางปะเนี่ย เฮ้ยชั้นเดิมด้วยว่ะไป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 ตามมา อุ้ยอุ้ย
หัวเราะ อ้าวเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
เราต้องหาทางลงไปให้ได้ปะอ๋อเราต้องไปฝั่งนู้นเราต้องไปฝั่งนู้น
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะไอ้น็อต
เฮ้ย เอ้ยแล้วมึงจะหัวเราะทำไมวะเนี่ยไอเด็กเปรต
ที่เอ็งลงมาเมื่อกี้
ฮะ อยู่ไหน
เจอผีอุ้ยกูผลักผี ช่วยด้วยค่ะหนูผลักผีขอโทษ
เอาจริงดิ
เดี๋ยวมันอยู่หลังกูเนี่ยมันอยู่หลังกูเนี่ยไปดิ
หนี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 เร็วเร็วเร็วตามมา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 
ไม่
ตามมาตามมาตามมา ใครแม่งหัวเราะไว้สัตว์ ไปไม่ได้ปะ
ไปได้นี่ไงมันมองทะลุได้ว่าข้างในคืออะไร
ไม่แต่เราไม่ไปไง เฮ้ยห้องนี้ไปได้ห้องนี้มาได้ เก็บเด็กไว้เก็บเด็กเก็บเด็ก
ที่เดิมนี่มันที่เดิมนี่
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
ไม่รู้จะได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่เป็นไรกูมีตุ๊กตากูมีตุ๊กตาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูให้มัน
ประตูเลย
เฮ้ยผีเด็กแว้น ไปเลยจ้า
ผีเร่งเครื่องมาเลย เครื่องกำลังแบบเติมน้ำมันใหม่
คือ กำลังเติมน้ำมัน
ๆ แล้วรถคุณภาพดีเหลือเกินเฮ้ยไอ้นัทอยู่ไหน
นี่ไง
ไปไม่ลงเลย
เราต้องหาของเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ผีเด็กแว้นนี่แม่ง
สู้เลยสู้เลยไม่ต้องเจอแล้ว
มาดิมาดิให้มันเดินไปก่อน
แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆนะว่ามันอยู่ใกล้ๆเลยนะ ไม่ใช่แล้วนะอยู่ใกล้ๆขนาดเนี้ย แม่งเปิดประตูไม่ได้ไอ้รถ
เฮ้ยผีเด็กแว้นอยู่ไหนวะอยากเจอว่ะผีเด็กแว้นน่ะ
ไปปิดไฟไปปิดไฟ
มาแล้วมาแล้วผีเด็กแว้นมาแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> ผีเด็กแว้นมา
ไฟไฟ
ปิดมึงก็ปิดดิ
ปิดแล้ว
ใครมันเปิดประตูไว้เงี้ย ผีเด็กแว้นอยู่ตรงนี้นะผีเด็กแว้นอ่ะ
ข้างๆเหรอ
เอออยู่ข้างๆอ่ะหาเตาเผาดิเตาเผา
นี่แต่ว่า
พ่อมึง
ใครมันขยันเปิดปิดประตู
ใกล้ผีเด็กแว้นไง
มันจะเปิดประตูเล่นทำไมวะ
เนี่ยมันต้องเข้าห้องเนี้ยมันต้องเข้าห้องเนี้ยมันต้องเข้าห้องเนี้ย มาละมาละ
ผมมันอยู่ใกล้ๆนะผมมันอยู่ใกล้ๆนะใช่ปะ
มันอยู่ข้างบนผีอยู่ข้างบน
เนี่ยลงมาแล้วลงมาแล้วปิดประตู
เฮ้ยสวยไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ขึ้นมาขึ้นมา เราต้องหาตุ๊กตาสีดำด้วยนะอย่าลืม เชี่ยมีแต่ห้องล็อกว่ะ เราต้องค่อยๆเดินตามไป โอ้ หาตุ๊กตาดิ มีไหมนะแถวนี้ เฮ้ย ในห้องนี้เข้ามาได้ เอาห้องนี้เคยมาแล้วนี่หว่า เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าผีเด็กแว้นครับนี่ผีเด็กแว้นอยู่นี่ฮัลโหลเพื่อนสวัสดี
เดิน
อันนี้ก็เป็น
ไม่กลัวไม่ใช่อะไรกลัวไม่ใช่แล้วนะ
อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าผีเด็กแว้นครับเดี๋ยวเราให้ดูครับไงผีเด็กแว้น <laughs> แล้วมึงจะเดินลงเพื่ออะไรวะผีเด็กแว้นเอ้ย
มันคงอยากออกกำลังกายจริงๆจะดูมันเดินโอ้ย
ผีเด็กแว้นอยากออกกำลังกาย เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่มันก็เดินลงมาใช่ไหม
ชิบหายแล้วตอนนี้เราไม่มีกุญแจแล้ว
ไม่ใช่หายตัวด้วยมันลงมาแล้ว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 
เราไม่มีกุญแจเลยอะ
ไอ้นัทอยู่ไหนนี่ คอยสิโอ้โหตายเร็วตายเร็ว
เฮ้ยแถวนี้มีของว่าดูดี ไม่มีเลย
ประตูนี้เหมือนเป็นห้องนอนอะไอ้นัท
ก็ใช่ไงเป็นกุญแจห้องนอนแต่ว่าเราไม่มีกุญแจ นี่เราเดินวนหลายรอบมากเลยเนี่ย เดินวนจนงง
มันก็ที่เดิมเนี่ยหรอ เฮ้ย ปิดไฟ
เฮ้ย
เฮียกูหลอนหน้ามึงนะไอ้ลิงเฮีย
<laughs>
ลิงสัตว์
มาแล้วผีเด็กแว้นเบิ้ลเครื่องมาแต่ไกล
นี่ไงมาแล้ว
<laughs>
อีเหี้ยมันตามกูมาเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย มึงโดน
ไม่โอนหัวเลยอะไร
เรียบร้อยเยี่ยผีเด็กแว้นไปไหนวะ มันเบิ้ลเครื่องอยู่ด้านบนเนี่ย แต่ทำไมกูไม่เห็นมันวะ มึงอยู่ห้องไหน
กูไม่รู้
ชิบหายหลงทาง
ไอ้เหี้ยถ้ากูรู้กูจะถามมึงไหมว่ากูอยู่ตรงไหน
กูไม่รู้เนี่ยกูมาห้องมั่วเนี่ย
โอ้ยควายกูบอกให้มึงอยู่ที่ไหน
อุ้ย
ไอ้เหี้ย สัตว์
<laughs> เจนเฉยเลย
แม่ง
เฮ้ยหลังคามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมีแค่ท่อนไม้ เรา
กูทำยังไงอ่ะให้กูวนชัดเนี่ย
ต้องหากุญแจเว้ย
เอากุญแจมีที่ไหนนะไอ้ควาย เสียงกูแม่งก็จะหายเลยเนี่ยไอ้เหี้ย กูมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนไหน กูเห็นแล้วผีเด็กแว้นแม่งบิน <laughs> เฮ้ยเพื่อนกู เอ้า ไอ้ผีเหี้ยแต่เพื่อนกูไอ้แบบ วาย
แม่งกูเป็นตุ๊กตาเลย
ตัวเล็กเล็ก <laughs> ตัวก็เล็ก
ปลดล็อกรางวัลตุ๊กตา
ไป
ช่วยกูด้วย
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไปแล้ว
รอกูด้วยเด้อ
เฮ้ยกูเจอตุ๊กตากูเจอของดีเต็มเลยห้องเนี้ยโอ้โหเปิดไม่ได้ว่ะ อุ้ยของนี้แม่งของข้างในมีแต่ห้องของดีๆอยู่ทุกคน
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ
กูไม่รู้กูมามั่ว เฮียมึงตบไม่หรอก อี ผีเด็กแว้นผีเด็กแว้น เดินไอ้เฮียเดินเดินเดี๋ยวกูตบ เอ้า
เว้ยอะไรสัตว์ลิงหน้าหี
<laughs>
มันมาอีกแล้วน่ะเฮีย
เออมาจริงมา
ขยันมาจัง
ไปไหนวะ
กูไม่ได้ทำเฮียเลยน่าจะวิ่งหนีมันเนี่ย
<laughs> เออจริงจริงจริง ปิดคลิปเลยดีกว่าแล้วกันอยากดู EP 2ก็บอกเดี๋ยวจัดให้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเดียสวยดูนะครับเดี๋ยววันไหนได้อยากให้ทำ EP 2ก็สามารถคอมเมนต์ EP 2ได้นะครับสำหรับวันนี้ใครอยากใช้ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับย้ำนะย้ำกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์นะครับโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายเอ้าไอ้เหี้ย
มาอีกแล้วเฮีย
ผีเด็กแว้นนั่งใหม่แล้วไปดีกว่าปิดคลิปแล้วกู